The best therapy for me. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Hey, hey, do, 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 do. Yeah, do, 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 do. Getting late, but I don't mind. Late, but I don't mind. Late, but I don't mind. Getting late, but I don't mind.
We lost our minds in the darkness of night. We live to die. We lose our souls every day. We lost our minds. We don't remember what's wrong and what's right. The world is dead, but we stay. 'Cause we are born as living fights. We live to die. We live to die. And we're surrounded by The night. We live to die. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon. We are just shadows. It's supposed to be that we die. It doesn't matter if there is no light anymore, no light anymore. 'Cause we are born as living fights. We live to die. We live to die. And we're surrounded by the night. We live to die. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon.
สวีดัสสวัสดี ทำไรวะพี่ อะไรนะ ฮะ อ๋อ
เราก็ตลกเลยเมื่อกี้แม่งตาแว่นแม่งด่าไอ้โอม ไอ้โอมบอกไอ้โอมมึงจะเดินไปเดินมาอะไรเยอะแยะกูเลยแซวมันอ๋อไอ้โอมนี่มึงอยู่ในอานัตเขาแล้วเหรอ <laughs> แล้วมาก่อนเหรอ
ใช่เหรอ
แหม กลัวว่ะ ไอ้เด็กนี่ไอ้เด็กนี่
เออเด็กกำลังโต กำลังเรียนรู้ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็ขายเชื่อผมเด้อ
<laughs> ไม่หาว่าน้อง
<laughs> ตีพี่ตุ้มเวลอะไรวะพี่
103 143ครับ
อ๋อ133ไปได้เหรอ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ตี้ว่างปะ
ไม่ว่าต้องคุยกับตาวีอ่ะ ว่าตาวีเขาจะเอาไงก็คือตาวีเขาว่าเขาเอาโนโฮออกให้ได้
อ๋อ ไม่แต่ตาวีเขาเวลอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
มันก็อีกไม่กี่วันไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวค่อยหมดบัฟตี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เว
อ่า
มันก็อีกไม่กี่วันไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวค่อยหมดบัฟตี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เว ฮะ ฮะ เออ แม่งลงวอทุ่มไม่ทัน
เออเมื่อกี้ไปเหมือนกันไปสมัครอยู่แต่แม่งไม่รับ
เหรอ
ไม่รับ
<laughs> ลงวอทุ่มไม่ทัน
มัวแต่ นั่งคุยเอ้ยนั่งพลิกไปพลิกมาสลับจอไปสลับมา
เหรอ ไม่ทันจ้อยเลย ไม่ได้ลงเข้าตัวเลยเหรอ
ไม่ว่าจะเอาหมอไปหมอบอกมันจะ 1.2 แล้วไง
ไม่ทันจ้อยเลยอืมอืม ไม่ได้ลงเข้าตัวเลยเหรออีกเท่าไหร่อะพี่
40,000 ถ้าคืนนี้ก็ประมาณอะไรแค่
อีก
30,000
30,000อืม อีกแค่ไม่กี่วันอะอาทิตย์นี้ก็น่าจะ
แป๊บเดียว
1.2ป่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม อีกแค่ไม่กี่วันอะ อาทิตย์นี้ก็น่าจะ 1.2ป่ะ ผมใกล้จบโปรเจกต์อะหมอเซียน5กับ1.2เนี่ย
โอเค ตอนแรกผมก็จะดันจบแล้วไอ้เดี๋ยวหมอเดินสักพักมิโกะมากูต้องมาเก็บมิโกะเยอะแต่มันก็สนุกอะเพราะว่ามิโกะเซียนสี่มันมีคนลงดันเยอะไงเราก็ไปหาทำที่ลงดันเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กอะเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไง
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ผมลงได้ทุกวันอะไม่โกหกผมอะ
เออลงได้ทุกวันอะวิ่งเล่นเลยอะพอหมด buff หมดกิจกรรมอะ
อืม
<laughs> มันเพิ่งตัวใหม่เรามันดันเวลมาสุดๆแล้วเว้ยเราก็แค่ไป
ใช่ใช่ใช่ ผมลงได้ทุกวันอะไม่โกหกผมอะ
ดันเวลหน่อย
อืม เซียนสามก็ลงได้
อีกห้า
เซียนสามมันเบากว่าเซียนสี่เลยนะ
ใช่
เซียนสามก็ลงได้ซื้อเซตก่อน
ให้มันหมดบัฟก่อน
เซียนสามมันเบากว่าเซียนสี่เลยเซตเซียนสามอะ
เช่นอะไร กูจะเสื้อ
อืม ลูกบวกเจ็ดบวกแปด
ผมทำบวกหก
เซตเซียนสาม
ใส่ยืนก็ยังยืนได้เลยหนอตั้งในตู้เย็นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออนี่ผมกัน10 บวก 6เนี่ยเมื่อวานตอนแรกจะใส่บวก5ใช่ไหมแล้วผมก็ drop ๆรวมๆมาแล้วก็ไปตีเล่นอ่ะตีบวก6เล่นอ่ะก็ติดมา
ใช่เหรอ
4 ชิ้นเมื่อวานบวก6
อืม อืม
เหลือแขนหนึ่งข้าง
เออแม่งผมทำต่อดีกว่าป่ะซื้อต่อไปจุ่ม
อีกข้างหนึ่งอ่ะไปหามาดิตีเล่นให้
เออแม่งผมทำต่อดีกว่าป่ะ
กินนมพอมีอีก
ซื้อต่อไปจุ่ม
เพราะว่ายันมันฟาร์มมันเหลือไงยันมันฟาร์มมันมีดีเลยนี่ฟาร์มแบบเหมือนทุกวันเนี้ยฟาร์มไม่ได้ฟาร์มหาตังค์ก็เกมที่เหลือก็ขายส่วนของส่วนหินก็มาตีของเล่นอ่ะ ไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อจริงสบายเลย
จริง
เนี่ยยันห้ายันสี่
พี่ฟาร์มกี่ตัววะ
ห้าตัว เวล100สองตัวเวล100ส่วนมากมันได้แต่เกาะว่ะมัน ผมจะต้องดันไปให้มัน 110 อะแล้วไปฟาร์มตัวเวลไปมันจะได้ไปยืนฟาร์มตัว105ได้ตัว105ข้างในวันนั้นลองฟาร์มแล้วมัน
พี่ฟาร์มกี่ตัววะ
drop ชุดได้ไงถ้ากองไหน drop ชุดอะกองนั้นรวย เวล80 มันเวลตัวเวล80
อืม
70มันไม่ drop เสื้อใช่ไหมล่ะ
อืม
เอ้ย เวล70มัน drop เสื้อแต่มันไม่ drop อาวุธ มัน drop น้อย แต่ตัว105ผมลองแล้วแม่ง drop เสื้อ110ด้วยสบายเลยรวยเลย ก็เลยจะดันไป
ดาบพี่ก็109ไม่เหรอวะ
ใช่ ตอนแรกก็จะไปลองดันแล้วตัวหนึ่งไปตีแม่นางกิ่งท้อแล้วแม่งแม่นางกิ่งท้อแม่งเกิดอยู่พิภพล่างเรียบร้อยกู
ดาบพี่ก็109ไม่ร่วงอ่ะ
รัว <laughs> เจออะไรก็เรื่อยๆไป ให้มันหมดบัฟหมดอะไรก่อนจะได้แบบเวลามีเวลานั่งตีของไง
ร่วงอ่ะ อืม
ถ้ามันทำเกาะให้ไปเล่น สตีผลิตเกาะ150ติดอะสบายใจเลย <laughs> ไอ้เหี้ยก๊อปไอ้เด็กขี้อ่ะ
เที่ยวเรื่องงานแล้วของพี่นก อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยก๊อปไอ้เด็กขี้อ่ะ
กินข้าวแป๊บ
ฮัลโหล
อ้าวสวัสดีครับ กินข้าวแป๊บ
ฮัลโหลอยากออกจากโรงพยาบาลแล้วอะ
สวัสดีครับ เป็นไงวะเพื่อนอาการ
คือ
อึดอัดเหรอ
มันดีขึ้นบ้างแต่แบบกูอึดอัดอะกูออกจากห้องไม่ได้เลย
เป็นไงวะเพื่อนอาการ
ผ่าตัดเหรอต้า
เดินได้ปะเนี่ย
เดินได้แล้วไม่ได้ผ่าตัดนะเพื่อน
อ๋อ
เขาฉีดยาเข้าไขสันหลังแล้วดีขึ้นแล้วเลยไม่ได้ผ่า
เดินได้ปะ
อ๋อให้ลองกินยาก่อนเนาะ
มึ งเดินเดินไปกวนดิ เหงาอ่ะ
น้องหมอไม่อยู่นี่ประเด็น
กูเข้าใจเลย เดินไปกวนดิ ตอนที่กูเป็นแบบไอ้ไข้เลือดออกแล้วกูนอนโรงพยาบาลกูโคตรเหงาเลยสัสแม่งเห็นบ้านตัวเองอยู่แบบ
อืม
<laughs> มองไปหน้าต่างแล้วเห็นบ้านตัวเองอ่ะ
เออแม่งก็แบบกูยืนมองหน้าต่างเป็นชั่วโมงเลยนะกูเหงามาก
เห็นบ้านตัวเองอยู่แบบ นั่นแหละกูแม่งเดินบ่อยเลยกู
ไม่มีอะไรทำ
แล้วแม่งต้องลาก ไอ้ สายน้ำเกลือไปอีกเหงากูเดินแม่ง วุ่นหมดชั้นอ่ะแล้วแม่งต้องลาก
อืม
ให้แบบหาให้แบบตัวเองแบบไม่เหงาหาหนังดู วุ่นหมดชั้นอ่ะหาซีรีส์ดูอะไรเงี้ย ให้แบบหาให้แบบตัวเองแบบไม่เหงาหาหนังดู แม่ดิ กินข้าวยังวะตะ
เปล่ามันไม่มีอะไรทำ
ต้องหาข้าวเอาไอ้สัตว์ หาหนังดูอ่ะดูอะไรดีวะ
ดูอะไรไม่รู้อะ
กูดูเรื่องแค่เนี้ย Stranger Things เพิ่งจบไปโคตรสนุกเลย
ซีรีส์เหรอ
อืมซีรีส์อะ กูดูเรื่องแค่เนี้ย Stranger Things เพิ่งจบไปโคตรสนุกเลย
ไปดีกว่าเหงา
อืมซีรีส์อะ Last Christmas นอนลงมากี่คืนแล้วเนี่ย
ห้า ห้าคืนละ
อืมนอนลงมากี่คืนแล้วเนี่ย
กูมาวันอาทิตย์อะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลย
อืม
ห้า
ห้าคืนยังไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง <laughs> หรือไง
คือกูดีขึ้นได้ประมาณสองคืนแล้วอะ
ห้าคืนยังไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
แต่กูต้องมานั่งแบบ
หรือไง
ไม่ทำอะไรอะแค่กินข้าวกินยากูกลับไปบ้านทำอะไรแค่นั้น
รอหมอด้วยเอ้ยใช่ไหม
สองคือ แล้วประเด็นคือกูเสียเงินด้วยกูไม่ได้แม่งไม่ได้อยู่ฟรีสัส
อืม เขา หมอเขาต้องมาดูทุกวันดิอาการอ่ะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่เขาไม่อยู่ไงเขาไม่เข้า
อืมอ้าวแล้วแบบ
ต้องมาดูทุกวันดิอาการ
หมอนี่มาดูแทนไม่มีเหรอวะ
ไม่มีเลย
ถามพยาบาลเองแบบว่าผม
อ้าวแล้วแบบ
รีบธุระรีบไปธุระครับอะไรเงี้ย
หมอที่มา ดูแทนไม่มีเหรอวะ
เฮียรีบไม่ได้หรอกแต่เขาว่าถ้ารีบมากก็มารักษาที่นี่ทำไมล่ะ
ถามพยาบาลเอง รีบธุระรีบไปธุระครับอะไรเงี้ยอ้าวไอ้สัส
เฮียรีบไม่ได้
แล้วหมอไปเที่ยวทำไมอะ
มากก็มารักษาที่นี่ทำไม เออต้อง
หมอแทนก็ไม่มีไอ้เหี้ย
อืมอืม อืม
คือมึงไปเที่ยวได้แต่มึงต้องมีหมอที่แบบเป็นทีมที่เป็นที่แบบมาดูทุกวันเหี้ย
หมอแทนก็ไม่มีไอ้เหี้ย
ใช่
คือมึงไปเที่ยวได้แต่มึงต้องมีหมอที่แบบเป็นทีมที่เป็น
ถ้าไม่ใช่อาจารย์หมอแม่งก็ต้องเป็นแบบหมอแบบอันเนี้ย
วันเหี้ย
เป็นลูกมืออะ
เออ มาดูได้
หมอแม่งก็ต้องเป็นแบบหมอแบบ
เซ็นแบบอันนี้ได้ให้กลับบ้านอะไรเงี้ย
ลูกมือ
สัตว์
มาดูได้ เซ็นแบบอันนี้ได้ให้กลับบ้านอะไรเงี้ย
ได้กลับวันไหนก็จะจองตั๋วกลับแม่งวันนั้นเลยเหี้ยแพงก็จะจ่าย
โอ้โหไอ้สัตว์ ใช่เหรอวะ
อืมรีบรีบจองตั๋วกลับแม่งวันนั้นเลยเหี้ยแพงก็จะจ่าย
โอ้โหไอ้สัตว์ ใช่เหรอวะ
รีบรีบ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเลือกไมค์จากใน OBS นิดนึงว่าถ้าเราไป add audio input เราก็ตั้งไปเป็น external สมมุติที่เราต้องการจะเอาเสียงจะเอาก็จะเป็นไมค์ข้างนอกนะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้มีไมค์อยู่2ตัวหนึ่งคือไมโครโฟน X ผมก็เลือกตัวนี้ไป
กินข้าวแป๊บ
Perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10.
วันนี้ผมจะพามารู้จักเต็นท์ ตัวหนึ่งนะครับ มันชื่อว่า Touring Dome ST เป็นเต็นท์ที่มีความวันนี้ผมจะพามารู้จักเต็นท์เพราะว่า โดยตัวมันแล้วเนี่ยว่า Touring Dome ST เป็นเต็นท์ที่ประมาณที่ผมจะพามารู้จักเรื่องการกันน้ำเพราะว่า โดยตัวมันแล้วเนี่ยว่า Touring Dome สูงกว่าเต็นท์ที่ประมาณการสูงมาก Touring Dome ST เป็นหนึ่งในนั้นเลยโดยตัวมันแล้วเป็นเต็นท์สำหรับการ วิ่งกว่าเต็นท์ที่ประมาณการวิ่ง Touring Dome ST เป็นหนึ่งในนั้นเลยโดยตัวมันแล้วเป็นเต็นท์ที่ดีมากๆคุ้มค่ามากๆเดี๋ยวลอง ดูรายละเอียดกันครับความพิเศษของ Touring Dome ST นะครับ อย่างแรกเลยคือการออกแบบ เต็นท์โครงสร้างของ Going Dome ST เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ กันลมกันฝนแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยว่าฝน ด้านหน้าเนี่ยมีพื้นที่ shelter นะครับ เป็นโดมยื่นออกมาไม่ใช่โดมธรรมดาเหมือนเต็นท์ทั่วไป พื้นที่ด้านหน้ายื่น ครับ นั่ง ตรงนี้ ตัวเล็ก